สวัสดีค่ะทุกคน ทุลักทุเลฟาร์มนะจ๊ะ เช้านี้คือปลาบึกยักษ์ ปลาบึกยักษ์ตัวนี้ก็น่าจะประมาณ 50 กิโล น้องลอยขึ้นมาตุยเพราะว่าน่าจะตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ เพราะว่าวันก่อนใส่มอง ใส่มอง ใส่มอง แล้วทีนี้เขามาติด ติดแล้วก็เอาออก พอใส่อีกติดอีก แล้วคิดว่าครีบเขาหักด้วย บาดเจ็บ ตอนเช้าฉันมาจิบกาแฟ เปิดไลฟ์ในตอตอ เจอจ้า จะต้องว่ายในน้ำมาเอาตรงเนี้ย แล้วดูทุกคน คือที่บ้านเราเลี้ยงมาแบบ จนไม่กล้ากินอ่ะ จะกินก็ไซส์เล็กอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันไซส์ใหญ่ ปกติแม่ฉันจะมาทุ่งนาแต่เช้าวันนี้ ฉันก็เลยโทรบอกแม่เรียบร้อยแล้ว ให้ญาตินี่แหละ ต้องมาหั่นมาอะไรดูทุกคน เลี้ยงมาเป็นสิบสิบปีอะ ปลาแม่น้ำโขง แต่จะบอกว่าเนื้อเขาอร่อยจริงๆ แต่อันนี้เรากล่าวว่าเลี้ยงให้มันแบบ คือจะไม่กินกันน่ะ สุดท้ายก็จะได้กินนี่แหละทุกคน เดี๋ยวมาให้ดูเต็มๆ ปลานี้เขาไม่มีฟันเว้ย เขาเป็นปลากินพืช เขาไม่มีแข้วนะจ๊ะทุกคน เขาจะบ่มีแข้ว นี่ เขาไม่มีฟันทุกคน เวลาฝนจะตกอ่ะ ก่อนฝนตกเขาจะแบบสัญชาตญาณสัตว์ก็คือเขาจะกระโดดน้ำเล่นน้ำ คือทำให้เรารู้ว่า เออ วันนี้ฝนตกฝนไม่ตกอะไรอย่างเงี้ย คือน่าสงสารมากเลยอ่ะ เนี่ย ไปแม่ ไปแม่ ก็คงจะขิดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะ ดูแล้วอ่ะ โอ้ย แล้วหนักมากเลยอ่ะ ลากขึ้นอ่ะ ประมาณ 40-50 กิโล ประมาณนี้แหละ เกินหน่อย เอามากินก็แบบเยอะเนาะ เอาไปขาย ใส่ถุงไปขายบ่บานนี่ หั่นหั่น โอ้ย เนี่ย น่าสงสาร เนี่ย เขาจะไม่มีฟัน เป็นปลาที่ไม่มีฟัน เหมือนปลาวาฬเลยอะ ดู ตา ต้องรีบหั่น ปกติที่บ้านเราจะกิน ถ้าจับได้ก็ไซส์เล็กอะ นี่มันใหญ่เกิน กินไม่ลง เขาก็เหมือนลูกอะสู โอ้ย แข้วกะบ่มี เวลาให้อาหารตรงนั้นน่ะ เขาก็จะลอยมาเต็มเลย อ้าปากพะงาบพะงาบอะไรอย่างเงี้ย นี่แหละจ้ะทุกคน คลังอาหารก็จะมีปลาหลากหลายทุกชนิด ปลากระโห้ก็ตัวใหญ่